มีปัญหาอะไรหรือเปล่าจ๊ะชื่ออะไร
ชื่อสิริเพ็ญอภินวัฒนานนท์สิริเพ็ญ
ปัญหามีไหม
มี
เช่นสุขภาพ
แขนข้างซ้ายเป็นมาหลายปีตั้งแต่ชอบชา ชาชาหายหายค่ะ
มันชาหรือมันไม่มีแรง
มันชาแรงแรงน้อยกว่าข้างขวา แต่ก็ไม่
ขวาทำงานได้ปกติ ซ้ายไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่
ก็ทำได้ค่ะแต่ว่าข้างซ้ายใช้น้อยหน่อยค่ะ
อันที่หนึ่งเรื่องสุขภาพมีที่แขนอย่างเดียวหรือมีที่อื่นอีก
ที่อื่นก็กลางคืนนอนไม่หลับค่ะต้องทานยา
กลางคืนนอนไม่หลับ
ต้องทานยานอน
ต้องทานยานอนหลับ
ต้องหาหมอทานยา
ทุกคืนเป็นเวลากี่ปีมาแล้ว
เป็นสิบสิบปีแล้ว
หลายปี
ค่ะ
โอเค ปัญหาที่สองมีอะไรบ้าง
ก็มีลูกที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
อันนี้คืออ๋อปัญหาเรื่องเด็กในบ้านพูดไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
กับคุณพ่อคุณแม่
กับคุณแม่ค่ะ
เหมือนกับไม่ไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ
โอเค เป็นมานานแล้ว
คนนี้เป็นมานานแล้ว
เป็นมานานแล้วสองก็คือเรื่องของ คน ที่อยู่ในครอบครัว
ค่ะ
แล้วมีปัญหาที่สามไหม
ก็มีสามีที่ว่าคุยแล้วบางครั้งไม่ค่อยรู้เรื่อง
เรื่องอะไรนะ
สามีเจ้าค่ะ
สามี
ทำไม
คุยบางครั้งคุยไม่รู้เรื่องเจ้าค่ะ
คุยกันเองไม่รู้เรื่อง
มันเป็นบางครั้งค่ะ
เป็นเพราะว่าควบคุมตัวเองไม่ได้
ไม่ถูกใจ
หรือว่ามันมีวิญญาณมาแทรก
ไม่ทราบไม่มีอะไร
ไม่มีแต่ว่าอารมณ์มันจะพุ่งพล่านขึ้นเอง
แล้วที่เนี่ย
โอเค
เราไม่เป็นค่ะ
เรา
เป็นด้วยกันทั้งสองคน
ก็เป็นด้วย เขาก็เป็นด้วย
เราพูดแต่ว่าเขาไม่ถูกใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอเค เอาเป็นว่ามีปัญหาเรื่องของความการสื่อสารในบ้านไม่ไปในทิศทางเดียวกัน ไม่เป็นไปเพื่อความสุขเพื่อความสบาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นไปด้วยของอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นปะทะบ้าง
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่รู้มาก็คือว่ามีเรื่องของเด็กหลุดไปโดยธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่ได้มีความตั้งใจอะไรเลย
ค่ะ
ท่านเทวดาเด็กหลุดนี่ทำไมมีอิทธิพลหรือทำอะไรหรือไม่ได้ทำอะไรบ้างหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยเคยเอ่ยเคยขานหนา ถ้ามีเด็กนั่นแหละคราถึงแท้งหนาหลุดก็เถิดเอ๋ยเด็กเป็นพลังงานลบแหละท่าน ไม่ได้มีดีกันนั่นแหละหนา เป็นดวงวิญญาณก่อแก่นั่นแหละคราส่งพลังขึ้นออกไปหนาแหละท่านเอ๋ย
เพราะว่าเด็กยังมีความทุกข์อยู่หรืออย่างไร
ใช่แล้วท่านเอ๋ยคนกับดวงวิญญาณเลยนั่นแหละหนาไม่ควรจะอยู่ร่วมกันนั่นแหละคราจะทำให้ชีวิตหนาหม่นหมองแหละท่านแล
ดวงวิญญาณเด็กที่ตายก็ถือว่าเป็นดวงวิญญาณที่ไม่มีพลังงานบวก พอมีพลังงานลบมันก็จะทำให้พลังงานของเราถูกดึงไปด้วย เหมือนกับคลื่นรบกวนมาทำให้คลื่นเรานี่เสียไปด้วยอ้าว
หลวงพ่อแล้วที่ลูกเคยสร้างพระพุทธเจ้า
เคยทำบุญมามากมายมหาศาลสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระสารพัดที่จะทำบุญทำไมเด็กไม่ได้รับบุญ
บุญส่วนบุญท่านเอ๋ยแต่เด็กเลยไปเกิดไม่ได้นะเพราะยังไม่ได้ตกลงกันแหละครับเพราะเวรกรรมหนาผูกมัดกันอยู่นี่แหละ
ได้เข้าใจแล้วนะเพราะว่าเหมือนกับว่า
ค่ะ
ไม่ได้มีการตกลงไปเรียกเจ้าหนี้มาคุยกันเลยว่า ตกลงเนี่ยนะเธอคือใครเธอเป็นเจ้าหนี้ใช่ไหมเธอจะเอาอะไรฉันจ่ายแล้วจบไหมอันนี้คือที่มนุษย์อะบางคนก็ทำทั้งชีวิตเลยนะ โบสถ์วิหารสร้างใหญ่โตมากเลยเรียกว่า หลายสิบล้านหลายร้อยล้านอ่ะแล้วก็คิดว่าเด็กไปเด็กก็บอกไม่ไปหรอกบุญก็ส่วนบุญเพราะว่ามันไม่ได้มีการตกลงคุยกัน อันนี้ก็คือเรื่องราว
ค่ะ
อันนี้ที่ถามก็คือว่าทำไมยังไม่ไปใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งให้ทำบุญมากมายแล้ว
ส่งค่ะ
ท่านเทวดาก็บอกว่าบุญก็ส่วนบุญการตกลงก็ส่วนการตกลงใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยต้องตกลงลายลักษณ์อักษรกันเลยแหละนะต้องเรียกกันมาเจรจาถึงเรียกว่าจบสมบูรณ์กันนั่นเอ๋ย
ค่ะ
แล้วจุดประสงค์ที่จะให้ไปเด็ดขาดเลยต้องทำอย่างไรบ้าง
เด็ดขาดเลยนะท่านนะและถูกต้องโดยตรงนั่นแหละค่ะควรมีรักษาศีลหนาส่งผลให้ด้วยนั่นแหละ
รักษาศีล บำเพ็ญภาวนาต้องใช้เวลากี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละหนอทำได้ไหมเล่าค่ะ
ทำได้ค่ะแต่ ต้องวันที่17ไปแล้ว ประมาณวันที่17เนี่ย
ไม่มีปัญหาแต่ภายในเดือนนี้ใช่ไหม ไอ้นี่ด้วย
เดือนหน้าค่ะเดือนหน้า
เดือนหน้ามิถุนายน
ค่ะเดือนหน้า
หลังจาก17ไปแล้ว
ค่ะ
17เดือน6เดือนมิถุนายนปีนี้จะทำให้เด็กเลย เด็กต้องการอะไรบ้างเด็กชื่ออะไร
ชายและหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่ทราบค่ะ
ที่หลุดมาไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
เธอไปหลุดทำไม
หลวงตาถามงงอีกแล้วหนูจะไม่รู้เหรอเนี่ย
เขาอยากจะมีลูกก็เธอไปหลุดไปทำไม
เนี่ยแหละทำไมหนูถึงหลุดทำไมเนี่ยหลวงตา
ผู้หญิงผู้ชาย
เอาเป็นว่าไม่ได้ตั้งใจจะหลุดมันหลุดเอง
ครับ
โอเคแล้วตามอยู่เปล่า
ตามครับ
แล้วส่งผลให้เขาวุ่นวายกันในบ้านหรือเปล่า พูดความจริง
ก็ไม่นะหลวงตา
ไม่แล้วทำไมถึงมีปัญหามากมาย
ไม่รู้อ่ะ
เธอหงุดหงิดหรือเปล่า
คุณหญิง
เธอเป็นคนหงุดหงิดใช่ไหม
ใช่
นิสัยแบบว่าขึ้นขึ้นลงลง
รำคาญ
ที่รำคาญเหรอ
เหนื่อยเบื่อหงุดหงิดอยู่คนเดียวคุยกับใครไม่ได้หลวงตา
แล้วเธอไปส่งพลังงานไป ทุกคนที่เกี่ยวข้อง
เพียงแต่หนูบอกว่าคนอื่นเป็นอย่างกูมั่งเถอะ ก็หนูไม่รู้จะคุยกับใครอะหลวงตา
กู เหรออยากจะแบ่งปันใช่ไหม
ใช่มึงก็เป็นมั่งชีมึงกูมึงก็เป็นมั่งชีมึงก็เป็นมั่งชี
ก็เลยเป็นกันทั้งหมด
ครับ แต่หนูไม่ได้บอกให้เขาเป็นนะแค่บอกว่ามึงเป็นมั่งชี
ที่ ลองดู
ใช่
ชิมดู
มันจะได้รู้เหมือนกูมั่ง
อันนี้มันติดอันนี้ก็ติดกันเลยเดี๋ย
ครับ
เป็นแล้วก็ไม่เลิกไม่เลิกเลยใช่ไหม
ไม่เลิก
หงุดหงิดก็หงุดหงิดไปเลย
ครับ
ต้นเหตุอยู่ที่นี่
ค่ะ
ไม่ต้องไปหาที่อื่น
ครับ
แล้วเขาเจ็บแขนเจ็บขาเจ็บอะไรเกี่ยวข้องกับเปล่า
ไม่เกี่ยวแม่แก่เอง
แก่เหรอเขามีแก่ตั้งเมื่อไหร่
แก่
ไปยุ่งอะไรเปล่าพูดความจริง
ไม่แม่แก่เอง
ไปเหยียบไปเยี่ยมไป
ไม่หนูไม่โหดร้าย
ไม่โหดร้าย
ครับ
หนูเป็นคนดีนะลูก
เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรให้โหดร้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาเป็นเขาเอง
ครับ
แล้วถ้าได้มาบวชแล้วลงโรคภัยไข้เจ็บ
วิน
จะหายไหมคะหลวงพ่อ
จะหายไหมเหรอ รู้ต้นเหตุหรือเปล่าสาเหตุ
ต้องนอนต้องทานยา
แก่หลวงตา
ไม่แกมานี่เขายังมีเรี่ยวมีแรงเลย
หลวงตามันแก่น่ะ
อ๋อเหรอ
มันก็ชดเช
ไม่เห็นว่ามันมีผีมีวิญญาณมีอะไรที่
มอ่ะ
มีเขาเรียกอะไรทำร้ายทำลายขัดขวางกดขี่ข่มเหง
ไม่มีมีแต่หนูอยู่ตรงเนี้ย
มีแต่เธอเองใช่ไหม
ก็อาจจะเป็นที่หนูอาจจะดึงแขนจับแขนมั่งก็
อ๋อ
กระตุกมั่งนะครับหรือเปล่าหนูไม่รู้แต่หนูเป็นแม่ลูกอ่ะบางทีหนูอยากให้แม่สนใจหนูอ่ะหนูก็จับกระตุกมั่ง
อ๋อ ค่ะ
ดึงทึงใช่ไหม
ใช่
โดยไม่รู้ว่ามันเจ็บเปล่า
ใช่มันใช่อันนั้นหรือเปล่าแต่หนูไม่ได้ทำนะหนูแค่แม่สนใจหนูหน่อยแม่เข้าใจหนูหน่อย
ไม่ได้ตั้งใจ
แม่ฟังหนูหน่อย
ไม่ได้ตั้งใจทำให้เจ็บ
แม่เขาก็ไม่เคยสนใจหนูเลยอ่ะ
ค่ะ
เขาไม่เห็นเนี่ย
แม่ขอโทษด้วยค่ะ
เอาเป็นว่าต้นเหตุก็อยู่นี่อีกแล้วแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ
นี่เหรอ
ใช่
กลางคืนนอนไม่หลับนะคะ
นอนไม่หลับเกี่ยวข้องอะไรก็เปล่า
ก็หนูก็ชวนเพื่อนคุยหนูไม่มีเพื่อนหลวงตา
แล้วต้องกินยาแล้วนอนหลับ <laughs> ไม่กินยานอนไม่ได้
เอาเป็นว่าทุกรายการคนนี้
อ๋อค่ะ
นามนี้จะได้ไม่ต้องไปถามใครเลย
ค่ะ
หนูไม่มีเพื่อนหลวงตาสงสารหนูไหมอ่ะ
ค่ะ นี่แม่จะมาส่งให้หนูไปเกิด
อยู่มาตั้งหลายสิบปีแล้วอ่ะคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องแม่ก็ไม่สนใจเลยอ่ะ
ใช่ ค่ะแม่ขอโทษค่ะ
เขามองไม่เห็นเขาไม่มีตาทิพย์เขาอยู่รู้ได้ไง เขาก็ไม่ได้ฆ่าเธอเธอไปตายเอง ตามหลักเขายังคิดว่า
แต่หนูก็อยากให้รู้ว่าหนูก็ไม่ได้อยากตายแต่ทำไมมันต้องตายล่ะหลวงตา
โอเค เอาเป็นว่าณเวลานี้ถึงเวลาที่จะต้องตกลงกันเพื่อจะส่งเสริมกัน
ครับ
เขาก็มาเพราะว่าเอาในเมื่อพอรู้ว่ามีช่องทางก็จัดการให้เธอจะได้ไปเกิดเขาจะได้ดีขึ้นทุกอย่างจะได้ราบรื่นมีความสุข
ครับ
เขาได้สร้างกุศลเพื่อจะได้พ้นทุกข์สักทีหนึ่ง
ครับ
อ้าวเธอชื่ออะไรบอกมา
หลวงตาเจ้า
ชื่อชาติชายครับ
ชาติชายเหรอคะ
ชาติชาย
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 เลยเหรอ
อ้าวแล้วชาติชายมันตรงผิดตรงไหนอ่ะหลวงตา
ชื่อเพาะค่ะ
มันไม่ผิดหรอกชาติชายมันต้องแบบว่าสุขุม ไม่หงุดหงิด
นี่ก็
เป็นชาย
หลวงตาเกิดอยู่คนเดียวอ่ะหนูจะคุยกับใครอ่ะแรกๆหนูก็สุขุมนะหนูก็นิ่งแต่หนูไม่มีเพื่อนคุยไม่มีเพื่อนเล่นนะหลวงตา
เอาเป็นว่า ทั้งหมดชาติชายเป็น ผู้กระทำ เอาณเวลานี้เขาจะไปเกิดแล้ว17เดือนหน้า จะเริ่มงานกินอะไรบอกมา
ครับ จริงครับหลวงตา หนูก็กินได้หมดทั่วไปอ่ะกินข้าวผัดก็ได้ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูข้าวมันไก่ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับกินได้หมดครับ
โอเคตามนี้
ค่ะ
ครับ
เรียบร้อยน้ำหนมทั่วไปเสื้อผ้าใส่ไหมใส่อะไร
ใช่ครับ แต่ชุดเด็กผู้ชายก็ได้ครับ
ชุดเด็กผู้ชาย1ชุด5 ถึง 7 ขวบ
ค่ะแล้วหนูไม่ไปเกิดแล้วลูกเอาชุดมาเอาชุด
ครับ
เอาอะไรนะลูก
จะไปเกิดต้องผ้าไตรหรือเปล่าคะต้องใช้อย่างอื่น
เอาเขาแถมผ้าไตรเอาเปล่า
เอาครับ
ชุดขาว
คือจะได้ไปบวชไปเลย
ชุดขาวเปล่าคะลูก
ไม่
ขาวอ่ะแม่
บวชไปบวชดีกว่าค่ะจะได้ไปเกิดค่ะลูก
เอาแบบชุดเข้าวัดเลย
ค่ะ
ไม่ต้องไป ทะเลถลายที่ไหน
เราไม่ให้หนูไปดูโลกภายนอกก่อนเหรอ
ไม่ดูมามากแล้ว
นะครับ
เข้าวัดเลย
หนูยังอยากจะเห็นโลกภายนอกอยู่
ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรมันมีประสบการณ์มาทุกภพทุกชาติแล้ว หยุดเสียเวลา
หนูเห็นเขาไปอ่ะหลวงตาไปดูหนังเขาไป
นี่ ไม่เธอไปบวช
ดูหนังไม่เคยดู ดูแต่ในโทรทัศน์แต่นี่แม่ไม่เคยไปไหนแล้ว
เขาไปบวชเขาจะได้แบบว่าไอ้เกาะผ้าไตรอันนี้ไปด้วย
ค่ะ
ตามนี้
แม่อยากให้หนูไปเกิดค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆละ
หลวงตาเขาเรียกว่ากลับทุงชุมชนหรือเปล่า
ฉุงชนนิดหน่อยแต่ว่าชนดี
ตามใจ
เหรอ
ชนในทางที่ประเสริฐเดี๋ยวเธอตายไปอีกทีเธอจะได้รู้ว่าโอ้ ถ้าไม่บวชตกนรกถ้าบวชขึ้นสวรรค์ เข้าใจเปล่า
ครับแล้วหนูจะทำได้เหรอหลวงตา
ทำได้ทำใจมันสบายอย่าหงุดหงิด อย่าร้อนรน
เหรอ ก็หนูหงุดหงิดไปแล้วอ่ะ
ก็ดีงานต้องลงโทษด้วยการบวช พวกหงุดหงิดเนี่ยตายไปไปตกนรกนะจะบอกให้
ไม่ไปนะเหรอ
เพราะว่าจิตใจมันขุ่นมัวเศร้าหมองไง มันมีแต่ความวุ่นวายมันมีแต่อยากจะแบบเขาเรียกอะไรแบบระบายออกเพราะว่าจิตใจของเราควรจะผ่องใสแต่เราไปทุบไปตีจิตใจของเราให้ขุ่นมัวเศร้าหมอง
จริงเหรอ
เราก็เลยมีปัญหา
ครับ
ไปได้
ครับ
เรียบร้อยเอากินอะไรเสื้อผ้าได้แล้ว เอาข้าวของตามอะไรก็ได้
ค่ะสังฆทาน
ของเพิ่มเนี่ยเขาไม่ว่าหรอก
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแม่จะ
ปล่อยสัตว์
ชุดขาวด้วยเหรอครับ
ค่ะ
แถม
ได้เดี๋ยวแม่จัดการให้
เข้าวัดบ้าง
แม่จัดการเรียบร้อย
ครับแต่ว่าหลวงตาต้องมีฉับเปลี่ยนให้หนูนะ
เสบียงเลย
มีอะไรนะ
ก็ชุดธรรมดาด้วยชุดขาว
ก็ชุดธรรมดาหนึ่งชุดไงแล้วก็นั่นไปด้วย
ได้ได้ ได้ค่ะได้ได้ได้ค่ะ
ครับ
เนี่ยเปลี่ยนอารมณ์
อย่างน้อยก็ยั
ปล่อยสัตว์
ชุดธรรมดา
งไม่ต้องอยู่ชุดขาวตลอดนะหลวงตานะ
ค่ะ
ไม่ต้องอยู่วัดตลอดใช่ไหม
ครับ
ได้ได้ค่ะเอาขาสั้นหรือขายาวลูก
เอาขาสั้นก็ได้
ค่ะ
อะไรก็ได้ชุดเด็กที่ดูสบายสบาย
ดูดีค่ะ
ครับ
นั่นเรียบร้อย
น้อง ตา
ตามด้วยปล่อยสัตว์
เขาขอพูดกับหลวงตา
ไปครับ
ปล่อยอะไร
ไปหอยขมสัก3 โลครับ
ค่ะ
ขม3 โล
ปลาไหล10 ตัวปลาหมอ10 ตัวก็ได้ครับหลวงตา
10 หลายหมอ
ครับ
โอเคสังฆทาน
1 ชุดครับ
1 ชุด
หลวงตา เป็นพระเป็นเณรหรือว่าเป็นชุดขาวก็ขับรถได้เนาะ
ได้
จะไปขับทำไมก็อยู่ในวัดดิ
หลวงตาเวลามันกลับบ้านไงเปลี่ยนจากชุดขาวแล้ว
มีเป็นพระก็มีคนมารับส่งเอง เป็นพระดีนี่ไม่ต้องเดินเลย
เหรอ ตกลงให้หนูเป็นพระเลยเหรอ
ไม่ ใจเย็นๆค่อยๆเป็นทีละสเต็ปตอนนี้ไปเป็นชีพราหมณ์ก่อน
อ๋อชีพามก็กลับบ้านได้ไงหนูจะได้ขับรถกลับบ้านด้วย
ได้
หนูขอรถคันหนึ่ง
ได้
ไปซื้อรถเด็กเล่นมา1 คัน
ค่ะ
ตามนี้
ครับ
เรียบร้อย
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วเดือนหน้า17 เดือน 6จะเริ่มบวชตั้งใจรับบุญและไปเกิดแยกย้ายกันไปได้
ครับหลวงตา
สาธุ
หนูได้ไปจริงๆนะหลวงตาเนาะ
ถามเขาได้ไปจริงหรือเปล่า
ได้ไปจริงหรือเปล่าแม่
ได้ไปจริง ได้ไปจริงค่ะ
ฉันก็ไปจริงๆนะหลวงตา
ได้ไปจริง เขาไม่อยากจะ
ไปเป็นเณรหรือไปเป็นชุดขาวเนี่ยหลวงตา
เดี๋ยวเพิ่งไปคิดมากก่อนอยู่ที่พลังงานพลังบวก
ครับ
ตามนี้
ครับหลวงตา
บายบาย
ครับหลวงตาหนูลาหลวงตาก่อนนะครับหลวงตา
โชคดี บัดนี้ท่านเทวดา ได้ครบกำหนดกฎเกณฑ์แล้ว ได้ช่วยเหลือมนุษย์สัตว์และดวงวิญญาณแล้วก็ขอ
จะถามหลวงพ่อวันนั้น
ให้เทวดาน้อยใหญ่ได้เสด็จกลับขึ้นสู่สวงสวรรค์ได้มีบุญบารมีเต็มเปี่ยมได้มี
วันนี้ 26มาเห็น พระแม่รัศมี บอกว่าฉันมีกรรมแล้วฉันถวายพระไตร9 ชุดอะ
แต่ความผาสุกด้วยเถิด
ถึงการแล้วท่านเอ๋ยวันนี้เลยแล้วสินะถึงการต้องอำลาจากลากันแล้วแลเหล่าเทวดาทั้งหลายหนอมารวมตัวกันเข้ากันสิเอ๋ยกราบลาท่านแล้วสิละนะบัดนี้ขึ้นลาสู่สวรรค์กันก่อนเอ๋ย
ขอบคุณเทวดาน้อยใหญ่จงเจริญ เรียบร้อย